นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สุนัขชาดก นับแต่ยุคพุทธกาลผ่านมา การถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์อันถือเป็นนิตยทานนั้น คือภัตตาหาร การฉันภัตตาหารในอาสมใดๆ จึงมักใช้หอฉันเป็นสถานกระทำภัตกิจของพระสงฆ์สืบมา พุทธสมัยครั้งหนึ่ง พระพุทธศาสดาประทับอย่างพระเชตวันมหาวิหาร พระนครสาวัตถี ทรงสดับเรื่องราวน่ารักน่าเอ็นดูของสุนัขในหอฉันของพระอาราม ครั้งนั้นคนดูแลโรงฉันของภิกษุได้นำลูกสุนัขมาเลี้ยงดูไว้ภายในหอฉัน แต่ก็ไม่ได้ทำความรำคาญรบกวนภัตกิจของพระสงฆ์แต่อย่างใด
เจ้าหมาน้อย อยู่ตรงนี้อย่าซนล่ะ เดี๋ยวข้าตักน้ำไปประเคนก่อน แล้วจะเอาอาหารมาให้เจ้ากินนะ
<laughs> ลาปากอีกแล้วเรา
นายภารโรงมีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือตักน้ำมากรองใส่ภาชนะคอยประเคนถวายในเวลาฉันภัตตาหาร นอกเหนือจากหน้าที่อื่น เรียกได้ว่าทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะทำงานและอาศัยนอนอยู่ในโรงฉันแห่งนั้น ในแต่ละวันเขาจะได้รับรางวัลเป็นอาหารอย่างดีที่พระภิกษุฉันเหลือไว้ เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแต่ละวันก็จะนำมากินร่วมกันกับลูกสุนัขตัวนี้
เอาเจ้าหมาน้อย อาหารมาแล้ว วันนี้อาหารดีๆทั้งนั้นเลย กินซะ
น้ำน้ำน้ำอร่อย อยู่กับเจ้านายไม่มีวันอดตายแน่เรา
นานวันเข้า ลูกสุนัขก็เริ่มเติบโตอ้วนพี เป็นที่เพลิดเพลินของผู้ดูแลหอฉัน ทั้งยังเป็นที่เอ็นดูของภิกษุอีกหลายรูป หมาตัวนี้โตเร็วจริงๆ หน่วยก้านก็ไม่เลวเลยนะเนี่ย
นั่นสินะ แถมมันยังเชื่องดีอีกต่างหาก
เพราะความแสนรู้และสงบเสงี่ยมสมกับเป็นสุนัขในวัด อยู่มาอีกไม่นานก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นให้เป็นที่วิพากษ์ขึ้น วันหนึ่งได้มีพ่อค้านำภัตตาหารมาถวายพระยังหอฉัน สังเกตเห็นลูกสุนัขแสนรู้ก็ชอบใจ จึงเกลี้ยกล่อมขอซื้อสุนัขตัวนั้นจากคนดูแลโรงฉัน
ลูกสุนัขของท่านตัวนี้ดูเชื่องดีแท้ เราจะขอแลกกับเงินนี่ เอาไปเป็นของกำนันผู้ใหญ่ เพื่อผูกไมตรีไว้ทำการค้า
ลูกสุนัขตัวนี้ไม่ได้มีไว้ขาย ข้าคงขายให้ท่านไม่ได้หรอก
ท่านคิดดูให้ดีก่อน ลูกสุนัขนี้อาจช่วยให้คนตกงานอีกหลายคนมีงานทำ เราจะดูแลมันเป็นอย่างดี ท่านสบายใจได้
เอ ข้าควรตัดสินใจอย่างไรดีล่ะเนี่ย เฮ้ย หนักใจจริงๆ
ในที่สุดคนดูแลโรงฉันก็ตัดสินใจขายลูกสุนัขตัวนั้นให้แก่พ่อค้า
ดีมาก ท่านตัดสินใจไม่ผิดหรอก อย่ากังวลเลย เราจะเลี้ยงดูลูกสุนัขนี่เป็นอย่างดี
เออ งั้น ข้าฝากท่านดูแลด้วยแล้วกันนะ
พ่อค้าผูกล่ามลูกสุนัขแล้วจูงออกไปจากหอฉัน โดยลูกสุนัขนั้นก็ยอมเดินตามไปจนพ้นเขตพระวิหารเชตวันแต่โดยดี
ข้าคงต้องลาเจ้าแล้วละ เจ้าอย่าดื้อกับนายใหม่ของเจ้านะ
ข้าจะต้องกลับมาหาเจ้านายให้ได้เลย
ลูกสุนัขยอมเดินตามพ่อค้าโดยไม่ได้ขัดขืนไปตลอดทาง ด้วยความเชื่องของมันทำให้พ่อค้าไม่ได้ล่ามหรือกักขังมันไว้
เฮ้อ ว่าง่ายดีจัง เห็นทีคงไม่ต้องกักขังกันแล้วล่ะเจ้า <laughs> เอาละเอาละ นี่อาหารของเจ้า กินเสร็จก็พักผ่อนซะ ข้าจะหลับเอาแรงสักงีบ
ในเช้าของวันต่อมา พระเณรออกบิณฑบาตก็พบเห็นลูกสุนัขตัวนี้วิ่งตะบึงเข้ามาในพระอารามอย่างดีอกดีใจ
นี่เจ้ากลับมาได้ยังไงเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าข้าคิดถึงเจ้ามากเลยนะเจ้าหมาน้อย โอ้ย โอ้กลับมาได้น่ารักจริงๆเลย
การกลับมาของลูกสุนัขสร้างความดีใจให้แก่คนดูแลโรงฉันเป็นยิ่งนัก และมันก็ยังทำให้คนอื่นๆพลอยดีใจไปด้วย ฉลาดเจ้าปัญญาจริงๆนะแก อุตส่าห์กัดเชือกจนขาดหนีมาได้
นั่นสิ ไม่มีเจ้าแล้วอ่ะ หอฉันดูเงียบเหงาชอบกล
เรื่องลูกสุนัขในโรงฉันกัดเชือกจนขาดหนีกลับมาหาเจ้าของ กลายเป็นข้อสนทนาของภิกษุในวันนั้น พระบรมศาสดาทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ให้ปฏิบัติธรรม สั่งสมความดี ไม่ทำความชั่ว และอบรมจิตใจตนให้สดใส การน้อมรับพระพุทธธรรมอันเป็นหลักสำคัญของชาวพุทธนี้ ย่อมต้องมีจุดเริ่มต้นที่ดีที่ถูกต้องเป็นปฐม เมื่อพระพุทธองค์สดับเรื่องลูกสุนัขครั้งนี้ พระผู้บริสุทธิ์คุณตรัสว่า ต้องตัดกิเลสเครื่องเศร้าหมอง อันเป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ไว้ในโลกมนุษย์ให้ขาด ดุจสุนัขกัดเชือกหนังในอดีตการครั้งหนึ่ง พระภิกษุทั้งหลายกราบทูลอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติครั้งนั้น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสเล่าสุนัขชาดกขึ้น อดีตกาลนานมาแล้วยังมีนายช่างถังไม้ผู้หนึ่งอาศัยฝีมือการทำถังไม้ออกขายอย่างชีพอยู่ในนิคมชนบทชานเมืองพาราณสี นายช่างถังไม้ผู้นี้เลี้ยงลูกสุนัขสีน้ำตาลทองไว้ตัวหนึ่งตั้งแต่แรกเกิด
รอก่อนนะเดี๋ยวข้าทำถังใบนี้เสร็จอะแล้วข้าจะเอาอาหารมาให้
เมื่อใดทำถังไม้ได้จำนวนมากพอนายช่างถังไม้ก็จะนำไปวางขายในที่ชุมชนซึ่งทุกครั้งลูกสุนัขตัวนี้ก็จะติดตามไปด้วยและทำหน้าที่เรียกผู้คนให้มามุงดูกันได้ครั้งละมากๆ
เอาเอาเร่เข้ามาเร่เข้ามามาเลือกซื้อถังไม้กันก่อนมีทั้งถังน้ำถังซักผ้าถังใส่ของมาเลือกซื้อกันก่อนจ้า
เอ๊ะ มันเขามุงดูอะไรกันนะต้องไปดูซะหน่อยเรื่องชาวบ้านเนี่ยข้าชอบนะ
โอ้โหดูเจ้าหมาตัวนั่นสิมันเดินสองขาได้ด้วยอ่ะ
ท่าทางมันฉลาดน่าดูเลยนะเนี่ย นี่ถ้าเป็นหมาของข้าแล้วก็ข้ารักตายเลยล่ะ
เมื่อฝูงชนมามุงดูการแสดงของลูกสุนัขมากเข้า นายช่างทำถังไม้ก็ร้องขายสินค้าได้มากขึ้น ทุกครั้งที่มีการขายถังไม้นายช่างและลูกสุนัขก็ช่วยกันเช่นนี้ทำให้มีเงินเลี้ยงชีพสืบมา
อ้าวดูการแสดงแล้วก็ช่วยอุดหนุนถังของข้าด้วยนะ
งั้นข้าอุดหนุนถังน้ำท่านสองใบแล้วกันนะ
ข้าขอเอาด้วยส่วนนี้ข้าให้เป็นค่าอาหารของเจ้าหมานี่นะ
ยิ่งการแสดงของลูกสุนัขได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากช่างทำถังไม้ก็ขายถังไม้ได้มากขึ้นตามไปด้วย จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีชายจากต่างเมืองเดินทางผ่านมาเห็นการแสดงของลูกสุนัขเข้า ชายผู้นี้รู้สึกพอใจลูกสุนัขตัวนี้เป็นอย่างมาก
เอนั่นชาวบ้านเขามุงดูอะไรกันนะ
เอาเอาเอาเลขเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อถังไม้ไว้ใช้กันจ้า
อืมลูกหมาตัวนี้ช่างน่าสนใจยิ่งนักถ้าเอาไปแสดงละครสัตว์น่าจะหาเงินได้ไม่น้อยเลยล่ะเนี่ย
ในเย็นวันนั้นชายต่างเมืองผู้นี้ก็ได้เดินตามนายช่างทำถังไม้กับลูกสุนัขไปจนถึงที่พัก
สหายเอ๋ยหมาน้อยตัวนี้เป็นของท่านหรือ ช่างเป็นหมาที่แสนรู้ยิ่งนัก
ท่านน่ะคงเป็นนายวานิชมีอะไรให้ข้าช่วยหรือ
ข้ารู้สึกพอใจหมาน้อยตัวนี้ของท่านยิ่งนักจึงได้ตามท่านมาถึงที่นี่
หมาตัวนี้ข้าเลี้ยงดูมันมาตั้งแต่เล็กกินอยู่กับข้าเหมือนเป็นลูกของข้าเลยทีเดียว
ท่านทำถังไม้ขายจะได้เงินสักเท่าไรกัน ถ้าท่านมอบหมาน้อยตัวนี้ให้ข้าข้าจะให้เงินถุงนี้แก่ท่าน
นายวานิชพูดคุยกับช่างทำถังไม้อยู่นานจนในที่สุดด้วยความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินช่างทำถังไม้จึงตกลงขายลูกสุนัขให้
ดูแลตัวเองให้ดีนะลูกใช้ปัญญาแก้ปัญหาและอย่าดื้อรั้นกับเจ้านาย
ลาก่อนนะเจ้านาย ข้าจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เพื่อกลับมาหาท่านให้ได้
ลูกสุนัขแสนรู้ยอมให้นายวานิชผูกคอด้วยเชือกจูงไปตามใจชอบโดยไม่ขัดขืนไม่มีใครรู้ความคิดหรืออ่านสายตามันออกในเวลานั้น นายวานิชจูงลูกสุนัขเดินทางไปจนเหนื่อยก็หยุดพัก ลูกสุนัขนั้นก็ไม่ได้มีกิริยาหวาดกลัวหรือคิดหลบหนีเลยแม้แต่น้อย
เป็นเด็กดีจริงๆดูสิไม่ดื้อไม่หนีเลยเอาเอารางวัลของเจ้าไป
บางเวลาแม้นายวานิชจะแกล้งลองถอดบ่วงคล้องคอออกลูกสุนัขแสนรู้ก็ไม่มีทีท่าจะหนีไปไหน
<laughs> เจ้านี่ฉลาดไม่เบาเลยนะดีละข้าจะปั้นให้เป็นดาราประจำคณะละครสัตว์ของข้าเลย
เมื่อถึงเวลาหลับนอนนายวานิชก็ผูกคอล่ามลูกสุนัขไว้ด้วยเชือกหนังดังเดิมเจ้าลูกสุนัขแสนรู้ก็นอนซุกนิ่งอยู่ข้างกายของนายวานิชจนนายวานิชหลับไป
อ้าว นอนหลับแล้วหรือ เออ ข้าเองก็ง่วงเหมือนกันแล้วพรุ่งนี้เราค่อยเดินทางต่อนะเจ้าหมาน้อย
เมื่อสบโอกาสลูกสุนัขก็ลงมือกัดแทะเชือกหนังที่ล่ามคอของมันอย่างรวดเร็วไม่นานนักพันธนาการที่ผูกล่ามอยู่ก็ขาดลง
หลุดสักทีกัดซะเมื่อยเขี้ยวเลยเรา
และคืนนั้นทั้งคืนเจ้าสุนัขน้อยผู้แสวงหาอิสรภาพด้วยการตัดขาดเครื่องยึดตัวมันออกได้ก็วิ่งกลับไปหาเจ้านายคนเดิมโดยไม่หันหลัง ในพุทธกาลครั้งนั้นนายช่างทำถังไม้กำเนิดเป็นคนดูแลหอฉัน ลูกสุนัขของช่างทำถังไม้กำเนิดเป็นลูกสุนัขในหอฉัน